สวัสดี ปั้นพระข้างน้ำต้า อี พี หนึ่งอาจจะลงช้านิดนึง เพราะอันนี้เป็นจำลองของวันนั้น เพราะวันนั้นเราไม่ได้ถ่าย <sighs> แล้วก็จะจำลองจริงจังนะก็คือ แปลงเป็นท่าจกขอบก จกขี้ดิน ข้างน้ำต้า เออ ข้างห้องมือของเราเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนอะ ไข่ต้มได้ยังวะนั่นแหมะ เออ แควนหน่อย น้ำเมืองขึ้นสูงมาก วันนั้นเฮามาบ่สูงขนาดนี้ เนื่องจากฝนติดตก ฝนติดต่อกันหลายวัน จึงทำให้น้ำเหมืองขึ้น นี่ก็คือภาชนะของเฮาขอบกหรือจอบ นั่นเอง มีเลยวะ สูมาเตอะเจ้าตีเจ้าเดน ขอจกขี้ดินไปเล่นหน่อยนึง นี่อะไรอ่ะ อือ อือ เอาแค่นี้พอ เอาแค่ไหนวะ เอา เอาแค่นี้พอ เฮาไม่ได้ใจเยอะพอนี้ เฮาจำลอง เฮ้อ ไป ไป มันก็จะหกนิดนึง เนี่ย เราก็เอามาปั้น แล้วมันก็จะเหมือนใน อี พี สอง ที่เฮา ได้เผากันไป โอ้ยนัก พอละบายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อให้มีผู้ติดตามนักๆนะจ๊ะ